น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ ทิศมงคลให้โชคตามวันเกิด ทิศที่จะเดินทาง เพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทิศมงคล เรื่องนี้มีอยู่จริง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หากใครที่อยากใช้ชีวิตราบรื่น ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วง ลองดูทิศที่เป็นมงคลไว้บ้างก็จะดี เพราะทิศมงคลที่ว่านี้ สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้ หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ในเรื่องของการตกแต่งบ้าน โต๊ะทำงาน ว่าจะหันหน้าไปทางทิศใด เป็นต้น รู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรลองทำ ไม่ลองไม่รู้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หากใครที่อยากใช้ชีวิตราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จลุล่วง ซึ่งวันไหนสมพงษ์กับทิศใดนั้นมีดังนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ทิศเสริมมงคลนำโชคเป็นทิศใต้ คนที่เกิดวันจันทร์ ทิศนำโชคเสริมมงคลเป็นทิศเหนือ คนที่เกิดวันอังคาร ทิศนำโชคเสริมมงคลเป็นทิศตะวันตกและทิศใต้ คนที่เกิดวันพุธ ทิศนำโชคเสริมมงคลเป็นทิศตะวันตกและทิศใต้ คนที่เกิดวันพฤหัส ทิศเสริมมงคลนำโชคเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คนที่เกิดวันศุกร์ ทิศเสริมมงคลนำโชคเป็นทิศตะวันออก คนที่เกิดวันเสาร์ ทิศเสริมมงคลนำโชคเป็นทิศเหนือ นอกจากนี้แล้ว ยังมีทิศมงคลตามปีวันเกิดด้วย ซึ่งมีดังนี้ คนที่เกิดปีชวด ทิศมงคลคือทิศใต้ คนที่เกิดปีฉลู ทิศมงคลคือทิศตะวันตก คนที่เกิดปีขาล ทิศมงคลคือทิศตะวันออก คนที่เกิดปีเถาะ ทิศมงคลคือทิศเหนือ คนที่เกิดปีมะโรง ทิศมงคลคือทิศตะวันตก คนที่เกิดปีมะเส็ง ทิศมงคลคือทิศใต้ คนที่เกิดปีมะเมีย ทิศมงคลคือทิศตะวันออก คนที่เกิดปีมะแม ทิศมงคลคือทิศเหนือ คนที่เกิดปีวอก ทิศมงคลคือทิศตะวันตก คนที่เกิดปีระกา ทิศมงคลคือทิศใต้ คนที่เกิดปีจอ ทิศมงคลคือทิศตะวันออก คนที่เกิดปีกุล ทิศมงคลคือทิศเหนือ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อในเรื่องของทิศมงคล ที่จะช่วยเสริมดวงคนในแต่ละวันเกิดให้ชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นไป ลองดูทิศทางที่เป็นมงคลไว้บ้างก็จะดี แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมา เมื่อได้ทิศที่เป็นมงคลเหมาะสำหรับตนเองแล้ว อย่าลืมใส่ใจคู่รักหรือคนรอบข้างของคุณให้ดีด้วยนะคะ เพราะทิศอย่างเดียวคงไม่ช่วยเสริมให้ดวงความรักของคุณสดใสได้ และช่วยเสริมดวงให้การค้า การเงินเจริญรุ่งเรืองได้ อยากมีความสุขสมหวังในเรื่องต่างๆ ต้องอย่าลืมดูแลใส่ใจ คนในครอบครัวและคนที่อยู่ข้างๆของตัวเราด้วย หมั่นคิดเสมอว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ